พร้อมทำทุกเมนูในครัวด้วยชุดหม้อสแตนเลสสี่ใบทนทานใช้งานสะดวกปลอดภัยไร้สารตกค้าง สวัสดีค่ะทุกท่าน แนะนำหม้อสแตนเลสสี่ใบหม้อชุดพร้อมฝาปิดและหูจับ รายละเอียดมีดังต่อไปนี้ค่ะ ประเภทของหม้อ หม้อพาสตา วัสดุ สแตนเลสสตีล คุณลักษณะเด่นทนความร้อน มีฝาปิด มีด้ามจับปิดผนึก คุณสมบัติเด่นค่ะ สแตนเลสเกรด สามร้อยสี่ food grade ปลอดภัยต่อการใช้งานไร้สารตกค้าง ทนความร้อนสูง พร้อมฝาปิดที่ช่วยให้อาหารสุกทั่วถึงและรักษาความร้อนได้ดี ดีไซน์เพื่อความสะดวกมีหูจับทำให้สะดวกในการเคลื่อนย้ายและใช้งาน ปลอดภัยและสะอาด ไม่เป็นสนิมไม่มีสารปนเปื้อน และสามารถใช้เก็บอาหารได้ ขนาดหม้อในชุดมีหลายขนาดดังนี้ค่ะ หม้อขนาด ยี่สิบ เซนติเมตร หม้อขนาด ยี่สิบสอง เซนติเมตร หม้อขนาด ยี่สิบสี่ เซนติเมตร หม้อขนาด ยี่สิบหก เซนติเมตร ทำไมต้องเลือกหม้อสแตนเลสชุดนี้ มั่นใจในคุณภาพผลิตจากสแตนเลสเกรดสูงปลอดภัยต่อสุขภาพ และทนทานต่อการใช้งานในระยะยาว หลากหลายการใช้งาน เหมาะสำหรับการหุงต้มและเก็บอาหารหลากหลายประเภท คุ้มค่าราคาชุดหม้อสี่ใบพร้อมฝาปิด และหูจับในราคาที่คุ้มค่าใช้งานได้หลากหลายและยาวนาน เหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือนร้านอาหาร หรือในงานปาร์ตี้และการจัดเลี้ยงต่างๆ อย่ารอช้า สั่งซื้อหม้อสแตนเลสชุดสี่ใบพร้อมฝาปิด และหูจับวันนี้ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการทำอาหารของคุณ Cooking Pot Set ครบชุดครบครันในการทำอาหารทุกเมนู กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณนะคะ